สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอล7Mครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันพุธที่ 18 ธันวาคมปี 2567 ครับที่จะมีอยู่ 4 คู่ 2 มุมนะครับสำหรับวันนี้ครับคู่แรกครับเป็นคาราบาวครับอาร์เซนอลพบกับคริสตัลพาเลซครับณเวลาตี 2:30ครับคู่มานะครับคาราบาวครับเช่นเดียวกันเลยครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบกับแบรดฟอร์ดครับณเวลาตี 2:45 ทีครับคู่มานะครับเป็นคาราบาวครับอีกแล้วนะครับเซาท์แฮมป์ตันพบกับลิเวอร์พูลครับณเวลาตี 3ตรงครับคู่แรกนะครับเป็นลีกเอิงฝรั่งเศสครับโมนาโกพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับณเวลาตี 3ตรงครับโอเคครับขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง Ball7m ครับสามารถดูวิเคราะห์ดูดวง ดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับหากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับบอล 7M ด้วยนะครับผมไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผมสำหรับคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอล EFL ครับระหว่างอาร์เซนอลพบกับคริสตัลพาเลซครับปืนใหญ่อาร์เซนอลทีมอันดับที่3พรีเมียร์ลีกเปิดรังเหย้าเอมิเรตสเตเดียมรับการมาเยือนของปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซทีมอันดับที่ 15 ของตารางพรีเมียร์ลีกในรอบที่ผ่านมาอาร์เซนอลผ่านรอบที่ 3 ด้วยการไล่ถล่มเอาชนะโบลตันจากลีกวันมา5-1ครับต่อด้วยรอบที่ 4 บุกเอาชนะเปรตัน0-3ทำให้เข้ารอบมาได้แบบไม่ยากนักครับส่วนปราสาทเรือนแก้วครับสามารถไล่ถล่มนอริชซิตี้ไป4-2ด้วยการบุกไปเฉือน QPR ในรอบที่ 3 ด้วยสกอร์1-2ครับในรอบที่ 4 เจองานหนักครับบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าก็สามารถเอาชนะมาได้1-2ผ่านเข้ารอบมาได้เช่นกันผลงานเจอกันนะครับเกมล่าสุดอาร์เซนอลเปิดบ้านถล่มไป5-0ครับในการจะมาอาร์เซนอลชนะ4เกมติดต่อกันอาร์เซนอลเหนือกว่าเยอะเลยครับและที่ฝั่งอาร์เซนอลครับมิเกลเตต้าครับเกมนี้จะขาดมาติโนเรนการ์ดยูเรนทิมเบอร์ริคาโดคาลาฟิโอรีกาเบรียลมากาเยสคิเรนเทนีครับที่มีการบาดเจ็บซึ่งเป็นแนวรับทั้งหมดเลยครับนัดนี้เนี่ยแน่นอนว่าจะมีการ rotation เพื่อพักผู้เล่นตัวหลักและให้โอกาสตัวสำรองกับดาวรุ่งบ้างครับถ้าว่าจะมาบวก4-3-3 โดยมีสามสารเกมรุกอย่างราฮิมสเตอร์ริงกาเบรียลเชซุสกาเบรียลมันเตเนลี่ช่วยกันยิงประตูเกมในวันนี้ครับแต่ที่ทางฝั่งคริสตัลพาเลซครับอูดี้กาสเนอร์ครับไม่มีตัวของมาเตอุสฟรองซาครับที่มีการบาดเจ็บยังต้องรอเช็คอาการของอดัมวาตันกับโจเอลวอร์ดครับผมนอกจากนั้นจะฟิตเต็มที่ครับมาในระบบ3-4-3 ครับโดยมีสามสารเกมรุกอย่างอิสไมราซาชองฟิลิปมาเตตาเอเบเรซี่เอเช่ช่วยกันไล่ล่าสกอร์เกมในวันนี้ครับฟอร์มล่าสุดนะครับอาร์เซนอลเกมล่าสุดไปเยือนรายการนี้ไปเยือนเพลสตันนอร์ทเอนด์ชนะ3-0ครับฟอร์มล่าสุดเปิดบ้านเสมอเอเวอร์ตัน0-0ครับฟอร์มล่าสุดไม่แพ้มา8เกมติดต่อกันโดยชนะ5เกมเสมอ3เกมฟอร์มยังพอไหวครับแต่เจอทีมรับลึกก็ประสบปัญหาการยิงเช่นกันแหละคริสตัลพาเลซเกมล่าสุดไปเยือนแอสตันวิลล่าชนะ2-1ครับฟอร์มสุดไปเยือนไบรตันโฮฟอัลเบียนชนะ3-1ครับฟอร์มสุดไม่แพ้ใครมา5เกมติดชนะ10เกมล่าสุดแพ้2เกมโดยชนะ4เกมเสมอ4เกมฟอร์มดีเลยครับในช่วง10เกมหลังสุดใช้เกมสวนกลับเป็นหลักในการยิงประตูครับในเกมนี้ครับอาร์เซนอลเกมนี้ไม่ง่ายแน่ครับเจอทีมเล่นสวนกลับได้ดีเจ้าบ้านในรายการนี้เน้นดาวรุ่งเป็นหลักและสำรองครับเกมนี้เกมรุก drop ลงไปแน่นอนครับทีมเยือนคริสตัลพาเลซกำลังใจมาเต็มครับเน้นตั้งรับรอเกมสวนกลับเกมนี้คาดว่าอาร์เซนอลในบ้านเนี่ยแข็งแกร่งอยู่แล้วครับไม่จะส่งสำรองดาวรุ่งศักยภาพสูงก็น่าจะเหนือกว่าทีมเยือนพอสมควรครับสกอร์ได้ครับอาร์เซนอลชนะ3-1ครับฟันธงครับอาร์เซนอลชนะครับส่วนคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอล EFL ครับเช่นเดียวกันเลยครับระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบกับแบรดฟอร์ดครับสถิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 12 ของพรีเมียร์ลีกรับการมาเยือนของผึ้งน้อยแบรดฟอร์ดทีมอันดับที่ 11 ของตารางพรีเมียร์ลีกเช่นกันครับในรอบที่ผ่านมาสาริกาดงผ่านจากพรีเมียร์ลีกด้วยกันอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ในรอบที่ 2 มาด้วยบุกไปเสมอ1-1ครับต่อด้วยการชนะโดนจุดโทษครับนอกนั้นใน 3 รอบเปิดบ้านชนะวิมเบิลดัน 1-0ครับรอบที่ผ่านมา 4 ทีมใหญ่ได้อีกครั้งด้วยการเปิดบ้านชนะเชลซีไป2-0ครับผ่านเข้ารอบมาได้ส่วนผึ้งน้อยเริ่มต้นในรอบที่ 2 บุกไปเฉือนโครเชสเตอร์ลีกทีม 2 ด้วยสกอร์0-1ครับต่อมาในรอบ 3 เจอกันไม่ยากครับพบลีกวันอย่างเรซันโนเรียนพวกเขาสามารถเปิดบ้านชนะไป3-1ครับรอบที่ 4 ชนะจุดโทษอย่างเซฟฟิลด์เวนเดย์มาได้ครับผลงานเจอกันเกมล่าสุดนะครับเพิ่งเจอกันมาต้นเดือนแบรดฟอร์ดเปิดบ้านชนะไป4-2ครับในการจะมานิวคาสเซิลยูไนเต็ดเพิ่งจะแพ้ก่อนนั้นก็นิวคาสเซิลยูไนเต็ดชนะ 5 เกมต่อกันภาพรวมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดยังดูดีกว่าพอสมควรเลยครับสวัสดีนะฝั่งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับเอ็ดดี้ฮาวยังคงมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บลงสนามไม่ได้หลายคนครับอย่างนิกโป๊ปสเวนบอตแมนจามันราเชลเอมิลคราฟคาร์ลวิลสันโจริตันคาดว่าเกมนี้มาในระบบ 4-3-3 โดยมีสามประสานเกมรุกอย่างแอนโทนีกอร์ดอนอเล็กซานเดอร์อิชักฮาวิบราวน์ช่วยกันไล่ล่าสกอร์เกมวันนี้ครับสวัสดีนะฝั่งแบรดฟอร์ดครับโทมัสแฟรงค์เกมนี้ไม่สามารถใช้งานของโจชัวดาชวาริโกเฮนรี่มาติอัสเยนเซนกุสตาโวนูเนสและก็อันรอนฮิกกี้ครับมีการบาดเจ็บนอกจากนั้นเนี่ยต้องรอเช็คความฟิตของวิตารียาเนลครับผมที่เหลือพร้อมลงสนามคาดว่าจะหมด 4-2-3-1 ครับโดยมีสามประสานเกมรุกอย่างแบรนด์เอมโบโมฟาบิโอคาวันโยครีนรูอิสพอตเตอร์ครับและกองหน้าตัวเป้าจะเป็นเควินเชลไลล่าสกอร์เกมตรงนี้ครับฟอร์สุดนะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเกมล่าสุดรายการนี้เปิดบ้านชนะเชลซีมา2-0ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มเลสเตอร์ซิตี้มา4-0กลับมาชนะได้ครับหลังก่อนหน้านี้ก็ไม่ชนะมา4เกมติดโดยเสมอ2เกมแพ้2เกมครับในบ้านโหดมากครับเจอทีมใหญ่ก็ไม่แพ้เลยในบ้านแข็งแกร่งพอสมควรครับแบรดฟอร์ดเกมล่าสุดรายการนี้เปิดบ้านเสมอเชฟฟิลด์เวนเดย์ครับ1-1ชนะจุดโทษเกมล่าสุดไปเยือนเชลซีแพ้1-2ฟอร์มล่าสุดเก่งแต่ในบ้านเกมเยือนเน่าครับเกมเยือนแพ้2เกมติดเกมเยือนไม่ชนะใครมา7เกมติดต่อกัน9เกมล่าสุดในเกมเยือนแพ้ไป7เกมเลยทีเดียวครับแนวโน้มเกมวันนี้ครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดหวังแก้แค้นหลังไปเยือนแพ้มาต้นเดือนเกมนี้เดินหน้าเกมรุกเต็มที่แบรดฟอร์ดเกมเยือนไม่ค่อยจะดีครับเกมนี้หวังเสมอไปดวลจุดโทษแน่เกมนี้ครับว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดแก้แค้นสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับสกอร์ยอดครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดชนะ3-1ครับฟันธงครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดชนะครับส่วนคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอล EFL ครับเช่นเดียวกันเลยครับระหว่างเซาท์แฮมป์ตันพบกับลิเวอร์พูลครับนักบุญแดนใต้เซาท์แฮมป์ตันทีมอันดับที่ 20 บ๊วยของตารางพรีเมียร์ลีกเปิดลังเย้าเซนต์แมรี่สเตเดียมรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลอันดับที่ 1 ของจ่าฝูงตารางพรีเมียร์ลีกในรอบที่ผ่านมานักบุญเริ่มต้นในรอบที่ 2 บุกไปเอาชนะคาร์ดิฟซิตี้ด้วยสกอร์3-5ครับต่อมาในรอบที่ 3 เจองานหินพบกับทีมร่วมลีกอย่างเอเวอร์ตันครับพวกเขาสามารถชนะจุดโทษได้หลังจากเสมอกันในเวลาปกติครับต่อมาในรอบที่4ครับเปิดบ้านเชิญเอาชนะสโตรกซิตี้ไป3-2ครับผ่านเข้ารอบส่วนหงแดงถล่มชนะเวสต์แฮมไป5-1ครับในรอบ 3 รอบต่อมาบุกไปเฉือนไบรตันเพื่อนร่วมลีกไป2-3ครับผ่านเข้ารอบมาได้ครับผลงานเจอกันในเกมล่าสุดนะครับเดือนก่อนเองครับเซาท์แฮมป์ตันครับเปิดบ้านแพ้ไป2-3ครับในการเจอกันมาเซาท์แฮมป์ตันสู้ไม่ได้เลยครับชนะ1เกมเสมอ1เกมแพ้8เกมครับตอนนี้ในฝั่งเซาท์แฮมป์ตันครับเซาท์แฮมป์ตันเพิ่งจะแยกทางกับรัสเซลมาตินครับเกมนี้ใช้ตัวของไซมอนรัสครับผมผู้จัดการทีมเซาท์แฮมป์ตันรุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปีเข้ามาคุมทีมชุดใหญ่ชั่วคราวครับมีปัญหาอย่างมากครับในเกมนี้ไม่มีผู้เล่นถึง5รายครับไม่สามารถลงเล่นได้อย่างกาวินบาซูนูรอสโจสฮวนราริออสวิลเลียมสมอลโบนครับที่มีการบาดเจ็บส่วนแจ็คสตีเฟนติดโทษแบนจากการโดนใบแดงครับแล้วก็อารอนแรนเดลครับจะกลับมาได้ในนัดนี้คาดว่าจะมาบวก5-4-1ครับโดยมีกองหน้าตัวเป้าอย่างคาเมรอนอาเชอร์ไล่ล่าสกอร์เกมวันนี้ครับส่วนที่ทางฝั่งลิเวอร์พูลครับจะไม่มีตัวของอันเนอร์สล็อตคุมทีมมาครับเนื่องจากโดนแบนจากการสะสมใบเหลือง3ใบ ครับจะเป็นตัวของชิฟเคิร์ฟฮันโฮฟครับผมผู้ช่วยของเขาทำหน้าที่แทนครับเช่นเดียวกับแอนดรูโรเบสันที่โดน 2 เหลืองไล่ออกจากเกมก่อน แต่จะได้ตัวของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมครับนอกจากนั้นในเกมนี้จะไม่สามารถใช้ตัวของคอนเนอร์แบลนลี่คอสตาชิมิกาดอิบราฮิมาโกนาเต้ครับจากการบาดเจ็บครับนัดนี้เนี่ยอาจจะมีการ rotation หลายตำแหน่งครับทั้งหมดคาดว่าจะโม4-2-3-1ครับโดยมีสามสารเกมรุกอย่างเฟเดโกเคียซ่าฮาวิเอเรียสโคดี้กัตโปส่วนกองหน้าตัวเป้าใช้งานของดาวิดนูเชสคอยพักบอลและยิงประตูเกมวันนี้ครับฟอร์มสุดนะครับเซาแธมป์ตันเกมล่าสุดรายการนี้เปิดบ้านชนะสโต๊กซิตี้ไป3-2ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้เลสต่อทอตแนมฮอตสเปอร์0-5ฟอร์มล่าสุดแพ้3เกมต่อกัน10เกมล่าสุดแพ้7เกมฟอร์มห่วยมากครับในบ้านก็แพ้3เกมเดียวกันครับลิเวอร์พูลเกมล่าสุดรายการนี้ไปเยือนไบรตันโฮฟอัลเบียนชนะ3-2ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอฟูลแลม2-2เกมล่าสุดไม่แพ้ใครมา19เกมเดียวกันโดยชนะ16เกมเสมอ3เกมฟอร์มเกมรุกก็ดุดันสุดๆเลยครับในน้องเกมวันนี้ครับเซาแธมป์ตันเพิ่งเจอกันก็แพ้คาบ้านเกมนี้ในบ้านเน้นรับเต็มที่หวังจุดโทษทีมเยือนลิเวอร์พูลมาได้อาจจัดเต็มแน่นอนครับเกมนี้ครับว่าลิเวอร์พูลมาชนะได้ไม่ยากครับสกอร์ยากกับลิเวอร์พูลชนะ3-1ครับฟันธงกับลิเวอร์พูลชนะครับส่วนคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟอร์มลีกเอิงฝรั่งเศสครับระหว่างโมนาโกพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับค่ำคืนโมนาโกเตรียมเปิดลังเยาสตาร์รีเดอร์ครับรับการมาเยือนของเปเช่ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับในบิ๊กแมตช์ของลีกเอิงฝรั่งเศสเจ้าถิ่นโมนาโกเจ้าบ้านผลงานยังแข็งแกร่งไม่แพ้ใครมา3นัดติดขณะที่ทีมเยือนอย่างเปเช่ครับจากฝูงของตารางยังไม่แพ้ใครในลีกครับเกมนี้โมนาโกสามารถหยุดสถิติไร้พ่ายของเปเช่ได้หรือไม่หรือเปเช่จะสามารถบุกคว้าชัยได้ครับผลงานเจอกันนะครับเกมล่าสุดนะครับโมนาโกเปิดบ้านเสมอไป0-0ครับในการจะมาโมนาโกชนะ4เกมเสมอ2เกมแพ้4เกมสูสีกันเลยทีเดียวครับเกมในบ้านโมนาโกไม่แพ้มา3เกมติดโดยชนะ2เกมด้วยกันเลยครับสถิติฝั่งโมนาโกครับกุนซืออย่างฮาร์ดี้ฮูสเตอร์ครับผมจะหมดสิทธิ์ใช้งานของผู้รักษาประตูอย่างราดูลัสมายากิครับผมกองหลังอย่างเครแปงเตียสตากองกลางเอดันดิออฟครับผมเดนิสซากเรียครับกองหน้าโฟลารินบาโลกุลครับอีกทั้งยังไม่มีตัวของจอร์แดนสเตอร์เช่ครับกองหลังที่ติดโทษแบนครับว่าจะหมด4-2-3-1ครับโดยมีสามสารเกมรุกอย่างเอริเช่เบนเซเคียมากิอัสอักริรูเช่ครับแล้วก็ทาคุมิมินามิโนะครับช่วยกันสร้างสรรค์เกมให้กับหน้าเป้าตัวเก่งอย่างบิลเอมบิโรและสกอร์เกมตรงนี้ครับตอนนี้ทางฝั่งปารีสแซงต์แชร์กแมงครับกุนซืออย่างหลุยส์เอลิเก้ความพร้อมของทีมจะขาดเพียงกองหลังอย่างเพเนลคิมเปเป้ครับที่เจ็บแค่รายเดียวนอกจากนั้นพร้อมลงสนามทุกตำแหน่งเลยครับเข้าว่าจะหมด4-3-3 โดยมีสามสารเกมรุกอย่างอุสมันเดมเบเล่เบนรีบาโครารองดาโคโรมัวนี่พร้อมช่วยกันถล่มประตูเกมในวันนี้ครับฟอร์มสุดครับโมนาโกอันดับที่3ครับมี30คะแนนเกมล่าสุดไปเยือนแรงเสมอไป0-0ครับฟอร์มล่าสุด6เกมล่าสุดชนะ3เกมเสมอ1เกมแพ้3เกมฟอร์มยังพอทรงตัวครับเกมรับเล่นได้ดีเสียประตูน้อยในบ้านยังแข็งแกร่งครับแข่งมา8เกมชนะ5เกมเสมอ2เกมแพ้1เกมครับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับอันดับที่1จากฝูงมี37คะแนนเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มโอลิมปิกรียง3-1เกมล่าสุดในลีกยังไม่แพ้กันเลยครับแข่งมา15เกมชนะ11เกมเสมอ4เกมฟอร์มดีมากๆเสียประตูน้อยอีกด้วยครับในน้องเกมนี้ครับโมนาโกเนี่ยฟอร์มยังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับเกมนี้ในบ้านเปิดเกมไล่อัดเต็มที่แน่นอนครับทีมเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ3เกมชนะได้แค่เกมเดียวเสมอไป2เกมเกมนี้ประคองเกมรอเกมสวนกลับเกมนี้คาดว่าโมนาโกในบ้านยังเล่นได้ดีครับแถมเจอกันในบ้านโมนาโกยังไม่แพ้มา4เกมติดทีนี้คาดว่าโอกาสเสมอกันสูงครับสกอร์ครับเสมอไป1-1ครับฟนงครับรองโมนาโกชนะครับโอเคครับสำหรับการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจากเพียงนี้ครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจผู้ผมนะครับการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจากเพียงนี้ครับสวัสดีครับผม